สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผม มีพระบูชานะครับมาแนะนำให้ กับเพื่อนๆได้รู้จัก นะครับ นั่นก็คือ พระบูชา หน้าตัก 5 นิ้วนะครับของ องค์หลวง พ่อคูณ ปริสุทโธ เมตตามหาลาภ ปีพ.ศ. 2537 นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งของ หลวงปู่นะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ ก็อยู่ที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านก็เป็น พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และก็เป็น พระที่ เสียสละ อีกรูปหนึ่งนะครับ แม้ ว่าท่านจะมรณภาพนะครับ ท่านก็ได้ บริจาค ร่างกายให้กับ โรงพยาบาล จังหวัดขอนแก่นนะครับ เพื่อที่จะ เป็นอาจารย์ใหญ่นะครับ ก็ถือว่าเป็น พระผู้เสียสละ ไม่ต้องการสิ่งใดจากตอบแทน นะครับหวังเพียงแค่ให้ลูกหลานได้ เรียนรู้จากสรีระ ร่างกายของ องค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธ นะครับ ก็ถือว่าเป็น พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกรูปหนึ่งที่วันนี้ผม มีโอกาสมาแนะนำให้กับ ทุกท่านได้รู้จักนะครับสำหรับ พระบูชา องค์นี้นะครับก็จะมี หน้าตัก 5 นิ้วนะครับ สร้าง ปีพ.ศ. 2537 เรามาชมพร้อมๆกันเลยครับ นะครับใต้ฐานด้านล่าง นะครับก็จะเขียนคำว่าหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ตรงใต้ฐานตรงนี้นะครับก็จะเป็น อาสนะนะครับเป็นอาสนะ นะ ค่อนข้าง ลึกคมนะครับเป็น อาสนะ นะครับปูก่อนที่องค์หลวง พ่อจะนั่งนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่า เมตตามหาลาภ 2537 นะครับ ก็จะมีต่อโค้ดด้วยนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็น 1834 นะครับ อันนี้เป็นร่องรอยของการต่อโค้ดนะครับ ด้านหลังสังฆาติขององค์หลวงปู่นะครับ เรามาดูใบหน้าขององค์หลวงปู่นะครับ ก็ถือว่าเหมือนองค์หลวงปู่นะครับ ก็ถือว่าคมชัดพอสมควรนะครับ และก็องค์นี้มีรอยปิดทองนะครับ ปิดทองไว้บนสังฆาติขององค์หลวงปู่นะครับ พระค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ เพราะว่าใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานก็มีการอุดมวลสาร อุดปูนขาวนะครับ และก็จะเป็นวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่นะครับ องค์หลวงพ่อนะครับ องค์หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ ไว้ใต้ฐานด้วยนะครับ มีรอยที่เกิดจากมีวัตถุอยู่ด้านในนะครับ ก็เลยให้โดนความชื้นโดนอากาศก็จะมีรอยออกมานะครับ นี่ก็คือภาพใต้ฐาน ผมจะให้ท่านได้ดูด้านล่างนะครับ นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยตะไบตัดแต่งตกแต่งนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีรอยตะไบตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ นี่ก็คือองค์หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธแห่งวัดบ้านไร่นะครับ เทพเจ้าแห่งอำเภอด่านขุนทดนะครับ วันนี้ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างปี 2537 นะครับ องค์หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะฮะ ด้านหน้านะครับเป็นพระบูชานะ เป็นพระบูชา 5 นิ้วนะครับ ที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักวันนี้นะครับ ของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสร้างได้เหมือนองค์หลวงปู่นะครับ นะครับ เม็ดตาคมชัดนะครับ เม็ดตาของหลวงปู่จะคมชัดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม รับชมรับฟังนะครับ มีอะไรแนะนำติชมนะครับ ก็เขียนแนะนำกันได้นะครับ ที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบพระเครื่องพระบูชาไลฟ์เกจินะครับ ทั่วทั้งประเทศนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ